กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการนะครับไปพูดคุยสถานการณ์ในต่างประเทศกับบรรณาธิการ NEWS1 คุณโสภณ องค์การตอนนี้พี่โสอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับพี่โสครับ
สวัสดีครับคุณโก้คุณพิมพ์ครับเช้าวันจันทร์นะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่อง อาชญากรรมที่เกลียดชังเชื้อชาติสีผิวนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรุนแรงที่เกิดขึ้นหลังจากที่เหตุการณ์หนุ่มวัย 21 ปี โรเบิร์ตเอรอนลองยิงหญิงเอเชีย 6 คนนะครับเชื้อสายเอเชีย
ค่ะ
6 คนแล้วก็ฝรั่งผิวขาว 2 รายตายที่เมืองแอตแลนตาจอร์เจียเมื่อกี่วันที่ผ่านมานี่ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าจะต้องมีมาตรการเข้มข้นเข้มงวดขึ้นมาดูแลเรื่องพวกนี้แม้กระทั่งอเมริกาเองก็จะร่างกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการต่อต้านอาชญากรรมความเกลียดชังเชื้อชาติชนชาติเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งคนเอเชียคือจะแบ่งเป็นสามกลุ่มก่อนนะครับสามกลุ่มใหญ่ๆก่อนกลุ่มแรกถ้าพูดถึงเอเชียก็จะมีกลุ่มชมพูทวีป ที่มีอินเดียปากีสถานบังกลาเทศพวกนี้ครับนะและกลุ่มที่สองก็พวก East Asia ก็คือพวกไทยมาเลสิงคโปร์ลาวกัมพูชาพม่าพวกนี้นะครับ
ค่ะ
บรูไนพวกนี้อีกกลุ่มก็จะเป็นพวกผิวขาวออกตะวันออกไกลพวกจีนเกาหลีญี่ปุ่น ฮ่องกงไต้หวันอาจจะมีเวียดนามอยู่ในข่ายด้วยเพราะผิวขาวใกล้เคียงกัน
ครับ
สามกลุ่มนี้ถือว่าเป็น Asian นะ Asian มี East Asian South Asia แล้วก็ตะวันออกไกลแต่ว่าที่โดนหนักๆมาก็ขึ้นอยู่กับประชากรที่มีจำนวนมากในอเมริกาและในยุโรปซึ่งอเมริกานี่โดนกันมานานแล้วตั้งแต่ยุคของการจลาจลหลายครั้งทั้งเกาหลี คนอินเดีย จีนนะครับฟิลิปปินส์ที่เป็นเจ้าของกิจการซูเปอร์มาร์เก็ตก็โดนบุกเข้าถูกทุบทำลายถูกปล้น ในเมื่อมีการจลาจลต่างๆแต่ครั้งนี้เนี่ยเกิดจากกรณีของโดนัลด์ทรัมป์ไปพูดถึงเรื่องอู่ฮั่นไวรัส
อืม
Chinese ไวรัส Kung Flu ไวรัสแล้วก็อะไรสารพัดอย่างซึ่งสะท้อนให้เห็นความต้องการเหยียดเชื้อชาติและทำเป็นต้นหลักตัวหลักที่กระพือเกี่ยวเรื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ทำให้กระแส การต่อต้านคนเอเชียนะครับทั้งในอเมริกาในอังกฤษในยุโรปออสเตรเลีย นะครับในหลายพื้นที่ในสเปนด้วยยุโรปทั่วไปก็มีอยู่โดยเฉพาะยิ่งในยุโรปตะวันตกไม่จะเป็นฝรั่งเศส อิตาลีเยอรมันอังกฤษนะครับสเปนด้วย คนเอเชีย ต้องเผชิญกับแรงกดขี่กดดัน แล้วก็การถูกลอบทำร้ายลมทุบตีแม้ในอังกฤษก็ตามซึ่งมีคน จากชมพูทวีปเข้าไปอยู่ตั้ง 3-4 ล้านคนนะครับ แล้วก็จากนี้ไปจะมีคนฮ่องกงอพยพเข้าไปอยู่อีกซึ่งคนเหล่านี้ชีวิตจะไม่สบายเหมือนแต่ก่อนนี้
อือฮึ
ความหวังคือคนเอเชียจะอพยพมาอเมริกาและเป็น American Dream เป็นความฝันแบบอเมริกันที่จะต้องประสบความสำเร็จในเวลารวดเร็วมั่งคั่งยั่งมั่งคั่งร่ำรวยทั้งหลายต่างๆนะก็จะไม่เหมือนเดิม คนที่จะไปทำอาชีพพยาบาลจากฟิลิปปินส์จากประเทศไทยจากแอร์โฮสเตสไปแล้วไปฝึกเป็นพยาบาลแล้วจะไปเดินทางไปทำหากินในอเมริกาเพื่อดูแลผู้ป่วยจากโคโรนาไวรัสเนี่ยก็จะไม่ง่ายเหมือนเดิมจะต้องเผชิญกับการเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติอีกอย่างเดิมนะครับอย่างที่เป็นอยู่ครับ
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมานั้นมีความต้องการมาก พยาบาลฟิลิปปินส์ตายไป1 ใน 3ของคนที่เข้าไปทำงานในอเมริกาใช้ความต้องการทดแทนแม้กระทั่งเรื่องวีซ่าต่างๆนี่ไม่จะเป็นคนไทยหรือคนฟิลิปปินส์ได้รับการรับรองว่าไปแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนเรื่องของวีซ่าเข้าเมืองเพราะต้องการบุคลากรด้านการแพทย์แต่ความเกลียดชังการเหยียดผิวต่างๆและการทำร้ายนะครับเกิดขึ้นมากมายในอเมริกา เพิ่มขึ้นไปเป็นร้อยๆเปอร์เซ็นต์ จากไม่กี่พันรายกลายเป็น 8,000 9,000 รายนี้มันรุนแรงและเกิดขึ้นในประเทศที่เป็นผิวขาวฝรั่งอย่างเช่นออสเตรเลียเป็นต้น นิวซีแลนด์อาจจะไม่มีความรุนแรงมากมายนักแต่ว่าในออสเตรเลียมีความหลากหลายทั้งจากชมพูทวีปจากแอฟริกา แล้วก็จากเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของสงครามเวียดนามคนเวียดนามอพยพไปอยู่นั่นเยอะแล้วก็คนจีนก็อพยพไปอยู่หลังจากฮ่องกงเกิดการปะทะกันในช่วงรอบแรกๆของการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพอย่างที่ว่านะครับ
ครับ
แต่สังคมคนเอเชียในออสเตรเลียก็ลำบาก
อืม
ในเยอรมนียิ่งลำบากใหญ่เพราะว่ามีกลุ่มนีโอนาซีคอยรังควานต่อต้านคนเอเชียตั้งนานแล้ว
ครับ
นะครับ และในอังกฤษก็ไม่ต้องพูดถึงอีกแล้วในสเปนก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าความรุนแรงเหล่านี้เนี่ยสื่อต่างๆไม่ เล่นเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาเพราะก่อนหน้านั้นมันไม่มีความสำคัญอะไรมากมายเท่าไหร่นัก
ค่ะ
ครับ
แล้วสื่อก็ต่างคนต่างอยู่ตัวใครตัวมันนะไม่มีความยืดเชื่อมโยงเกี่ยวพันกับสังคมของคนกลุ่มอื่นเข้าไปอันนี้เราเห็นว่าปัญหานี้กำลังเป็นปัญหาของคนชาวโลกถ้าคนเอเชียอยู่ที่เอเชียแล้วไม่ต้องไปประเทศอื่นนะก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ถ้ายิ่งจะไปตอนนี้ก็ยิ่งต้องมีปัญหาเรื่องวัคซีน certificate อีกต่างหากเข้าไปยุโรปเข้าไปหลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะ EU นั่นก็ต้องมีวัคซีน certificate อยู่แต่ว่า
ครับ
จากนี้ไปนะต้องระวังว่าคุณโก้คุณพิมพ์จะไปเที่ยวอเมริกาจะไปเยี่ยมญาตินั่นนี่เลยไม่สนุกสบายเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
จะไปขับรถท่องเที่ยวจากเหนือจดใต้
ครับ อืม
ตอนออกตอนตกนะครับไม่สนุกแล้วจากนี้ไปต้องระวังเต็มที่ครับ
ครับพี่โสครับในภาพข่าวที่ออกมาเนี่ยชาวเอเชียที่อเมริกาเองมีการไปซื้ออาวุธปืนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแนวโน้มมันจะนำ
อือฮึ
ครับ
ไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงถึงขั้นจะลงไปยิงกันได้ไหมครับ
ก็ป้องกันตัวครับ ป้องกันตัว
อืมอือฮึ
ครับ
อืม
มันเกิดเหตุตั้งแต่คราวที่แล้วที่ประท้วงกันทั่วประเทศคราวที่แล้วก็คนเอเชียก็โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ทำงานพวกที่จะเป็นเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ ครับ
ค่ะ
พวกร้านสะดวกซื้อเนี่ยครับต้องซื้อประดับร้านทุกคน
อืม ครับ
เพราะเข็ดมาตั้งสมัยรอดนี่คิงในสมัยปี 90 กว่าๆนั่นแหละที่เกิดการจลาจลในลอสแอนเจลิสเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องหลังการถูกทำลายคือร้านซุป
สะดวกซื้อสะดวกซื้ออืม
convenience store ของ เกาหลีจีนอินเดีย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คนอินเดียฟิลิปปินส์อย่างอื่นๆนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็สังคมอเมริกันก็ต้องมีปืนก็ป้องกันตัวได้ง่ายแล้วก็ทุกคนต้องมีปืนเพื่อไม่งั้นจะหวังพึ่งใครไม่ได้ครับจะหวังพึ่ง
อือฮึ
ครับ
อืมๆ
ตำรวจเอ่ยมาถึงก็ช้าไปแล้ว
ค่ะ
อาจจะตายก่อนก็ได้ครับ
พี่โสคะแล้วไบเดนเนี่ยมีนโยบายอะไรเกี่ยวกับประเด็นนี้บ้างไหมคะ
ก็จะออกกฎหมายครับออกกฎหมายจะผ่านสภาคองเกรสก่อนว่าให้เป็น hate crime เนี่ยอาชญากรรมเรื่องความเกลียดชังเชื้อชาติสีผิวเนี่ยเป็นกฎหมายพิเศษขึ้นมา
อืม อือฮึ
เพื่อจะคุ้มครองชาวไม่ใช่เฉพาะชาวเอเชียอย่างเดียวนะครับกฎหมายเหยียดผิวคนผิวดำคนผิวลาติโนพวกฮิสแปนิกก็โดนมาก่อนนั้นแล้ว
ค่ะ อืม อืม
ครับ
แต่พวกนี้ก็มาเล่นงานพวกเอเชียอีกต่อหนึ่งหมายความว่าถึงแม้จะเป็น
อืม
immigrant เป็นคนที่หลบหนีเข้าเมืองเป็นคนที่เข้าเมืองบ้างด้วยกันนะแต่ก็มีแบ่งเป็นชั้นแบ่งเกรดเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เอเชียนี่อยู่ปลายโต่งเลยนะครับและเอเชียขึ้นอยู่กับประเทศไหนที่อยู่ปลายโต่งจริงๆ
อืม ค่ะ
ครับ
มันก็เดือดร้อนแน่นอนทั้งกลุ่มคนเวียดนามที่อพยพเข้าไปหลังสงครามเวียดนามแล้วกลุ่มลาวพวกมงพวกนี้ครับพวกมงพวกกัมพูชาพวกนี้ที่อยู่ในยุโรปก็เยอะในอเมริกาก็เยอะนะครับพวกนี้สุดท้ายก็ต้องเผชิญปัญหาเหล่านี้ถ้าทางอเมริกันคุมไม่อยู่หรือว่าความคิดความรู้สึกที่ต่อต้านคนผิวเหลืองเนี่ยครับผิว
ค่ะ อือฮึ
ครับ
ขาวผิวสีคล้ำเนี่ยครับ
ค่ะค่ะ
เอเชียเนี่ยครับยังไม่ถูกควบคุมหรือว่าลดลาลงไปครับนะ
มันหนักขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหมคะพี่
ใช่ครับหนักกว่า
อืมอืมอืม
ทุกประเทศหนักกว่าและตอนนี้ยิ่งมีข้อขัดแย้งกันระหว่างประเทศด้วยว่าจะจีนกับออสเตรเลียเองก็ตาม
ค่ะ อือฮึอือฮึ
นะครับจีนกับสหรัฐก็ตาม
ครับ
แล้วก็ประเด็นของ โคโรนาไวรัสก็ยังระบาดอยู่ตอนนี้นะ
อืม
ความรู้สึกที่บอกว่า เป็นต้นตอจีนเป็นต้นตอของการระบาดเนี่ยก็ยังฝังใจพวกฝรั่งที่ยังหัวรุนแรงอยู่แล้วก็ฝรั่งที่ไม่ยอมรับรู้อื่นๆพวกที่โดนทรัมป์ปั่นหัวเป่าหูได้ง่ายง่ายดายก็กลายเป็นเหยื่อของโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็กระแสของการเมืองของทรัมป์ไปครับ
ค่ะ อืม
ครับครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะ
อันตรายมากครับอย่าคิดจะไปเมืองนอกตอนนี้เลยนะครับนอกจากวัคซีนไม่ได้ฉีดแล้วนั่นน่ะจะไปทางยุโรปอเมริกาถึงออสเตรเลียประเทศอื่นถือขาอื่นนะไปลำบากครับ
ค่ะ อา
ครับ
นะ
ค่ะเอาละค่ะวัน
เสี่ยงด้วย
ขอบพระคุณพี่โสมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโสภณองค์การนะคะ น่ากลัวนะ
ไม่รู้ว่าจะจบยังไงเหมือนกันนะ
จริงคุณโก้ขนาดอาม่านั่นน่ะที่นั่นอยู่มา20กว่าปีแล้วนะคุณจริงๆก็น่าจะเป็น
ครับ
citizen แล้วล่ะแต่พอทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของ
เออ
สีผิวเชื้อชาติอะไรต่างๆเนี่ยอันตรายนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการเพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
อืม ครับ สวัสดีครับ